ราศีพฤษภ ดวงการงานการเงินโชคลาภความรักจะเป็นยังไงจะปังขนาดไหน มาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในเดือนมกราคมปี 2567 ชาวราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายน คำพยากรณ์นี้นะคะเป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีพฤษภเท่านั้น ดวงชะตาสำหรับชาวราศีพฤษภในเดือนมกราคมนี้นะคะ ในช่วงตั้งแต่ต้นเดือนถึงวันที่ 8 มกราคม คุณจะมีดาวพุธดาวศุกร์โคจรเล็งลัคนาราศีเกิด ก็แปลว่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีความสุขกายสบายใจ หลายคนก็อาจได้เดินทางท่องเที่ยวได้ไปต่างจังหวัด หรือได้ไปทำบุญในสถานที่ห่างไกล และดาวพระราหูนะคะที่ยังโคจรอยู่ในภพราภะก็จะช่วยหนุนนะคะให้เจ้าชะตาจะมีโชคมีลาภมีความสำเร็จเข้ามาอยู่เสมอ ในเดือนมกราคมนี้นะคะจะมีดวงดาวที่เคลื่อนย้ายแล้วก็ส่งผลต่อชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีพฤษภก็คือในวันที่ 9 มกราคมดาวพุธนะคะได้ย้ายเข้าสู่ราศีธนูภายใต้ภพมรณะ ก็แปลว่าชาวราศีพฤษภคุณอาจจะต้องระวังในเรื่องของคำพูดคำจาเพราะว่าอาจจะเกิดการทะเลาะกันได้ง่าย วันที่ 15 มกราคมดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนพันธุจะย้ายเข้าสู่ราศีมังกรภายใต้ภพสุภะ ก็จะส่งผลให้บรรยากาศภายในบ้านในครอบครัวของคุณจะมีความสงบอยู่กันแบบร่มเย็นน่าอยู่มากขึ้น วันที่ 20 มกราคมนะคะดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณจะย้ายเข้าสู่ราศีธนูภายใต้ภพมรณะและมีมาตรฐานทางดวงดาวเป็นมหาจักรมรณะก็หมายถึงการเจ็บการตายการเปลี่ยนแปลงและยังหมายถึงการจบสิ่งเก่าเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่และเมื่อดาวศุกร์ดาวตัวแทนการเงินจะไปโคจรร่วมกับดาวอังคารดาวคู่ครองของคุณเมื่อโคจรเข้ามาอยู่ในภพแห่งการเปลี่ยนแปลงก็นับว่าชาวราศีพฤษภคุณกำลังจะได้รับโอกาสในการที่จะได้ไปทบทวนแก้ไขปัญหา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักรวมไปถึงในเรื่องของการเงินการหารายได้ หากสิ่งที่คุณทำอยู่ในตอนนี้นะคะมันยังไม่เพียงพอที่จะเลี้ยงชีพคุณได้ก็แปลว่าคุณเองจะต้องทบทวนเพื่อหาหนทางในรูปแบบใหม่ๆเช่นอาจจะเปลี่ยนแนวทางในการค้าขายการทำธุรกิจหรือถ้าหากความรักของคุณอยู่ในสถานะที่ไปต่อไม่ไหวก็แปลว่าถึงเวลาที่คุณจะต้องตัดสินใจแยกย้ายกันเพื่อไปมีชีวิตที่ดีกว่าเดิม และในวันที่ 29 มกราคมนะคะ ดาวพุธดาวเจ้าเรือนการเงิน ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีมังกรภายใต้ภพสุภะ ก็แปลว่าปลายเดือนมกราคมชาวราศีพฤษภกำลังจะพ้นเคราะห์ทางการเงินแล้วนะคะ และจะเป็นจังหวะที่ชาวราศีพฤษภคุณกำลังจะได้หลุดพ้นจากสิ่งร้ายๆ จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิม มาดูในด้านการงานกันนะคะ เดือนมกราคมนี้นะคะ ดาวเสาร์ยังคงสถิตอยู่ในภพการงานของคุณ ก็แปลว่าชาวราศีพฤษภนะคะ อาจจะยังมีความเครียด มีความกดดัน หรืออาจจะไม่ค่อยมีความสุขกับงานที่ทำอยู่ แต่ยังไงก็ตามนะคะ ดาวพระราหูดาวเจ้าเรือนการงานของคุณยังโคจรอยู่ในราศีมีนภายใต้ภพลาภะ ถือว่าถึงแม้ว่าการงานของคุณนะคะ จะเหนื่อยจะหนัก คุณก็จะสามารถผ่านมันไปได้ ดาวพระราหูจะคอยเกื้อหนุน ทำให้คุณมีปฏิภาณมีไหวพริบสามารถเอาตัวรอดจากอุปสรรคที่มีไปได้ แต่ว่าในช่วงวันที่ 9 มกราคมนะคะ ไปจนถึงวันที่ 29 มกราคม คุณเองก็ต้องระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆด้วยนะคะ มาดูในด้านการเงินและโชคลาภนะคะ ช่วงต้นเดือนไปจนถึงวันที่ 9 มกราคม การเงินการหารายได้ของชาวราศีพฤษภจะมีสภาพคล่องที่ดี ดวงการเงินของคุณจะโดดเด่นจะเฮงจะปังจะมีความสมหวังเข้ามา และหลายคนมีโอกาสที่จะมีรายได้เข้ามาจากหลากหลายช่องทาง จะได้เงินได้โชคเข้ามาแบบไม่คาดฝัน แต่พอหลังวันที่ 9 มกราคมนะคะ เป็นต้นไป ดาวการเงินของชาวราศีพฤษภจะโคจรเข้าสู่ภพมรณะ ก็แปลว่าช่วงนั้นภาระค่าใช้จ่ายคุณจะค่อนข้างมาก หรืออาจมีเหตุให้คุณต้องเสียเงินไปกับการรักษาสุขภาพของคนในครอบครัวก็ได้ ส่วนด้านความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนมกราคมนี้นะคะ ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนคู่ครอง ยังโคจรอยู่ในภพมรณะ ก็ส่งผลให้ความรักของชาวราศีพฤษภนะคะ ยังไม่ค่อยดีนัก คนมีคู่มีแฟนแล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะอาจจะคุยกันน้อยลง หรืออาจจะมีความรู้สึกที่ห่างเหินกันมากกว่าปกติก็ได้ บางครั้งนะคะ ด้วยภาระหน้าที่การงานก็มีเหตุทำให้ต้องอยู่ห่างไกลกัน หรือมีเวลาให้กันค่อนข้างน้อย และบางคู่เองก็ต้องระวังคนรักของคุณมีเกณฑ์จะเจ็บไข้ไม่สบายได้นะคะ จบกันไปแล้วนะคะกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีพฤษภ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ